สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ Romance Scam นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะครับ กับเหตุการณ์ที่ผมได้เจอในโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งช่วงนี้จะมีมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะครับ ที่แอบอ้างบุคคลอื่นๆ แล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกแอบอ้างนะครับ โดยนำชื่อแล้วก็รูปภาพไปหลอกลวงท่านอื่นนะครับ ว่าลงทุนคริปโต ลงทุนอันนี้แล้วได้ผลตอบแทนเท่านี้นะครับ ลงทุนในอะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกก็แล้วกันนะครับว่า Romance Scam เนี่ยสิ่งที่มันเผยแพร่ไปในทุกวันนี้เนี่ยมันคืออะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างแรกคำว่า Romance ก็คือคำว่าโรแมนติกส่วน Scam ก็คือแบบพวกปลอมอะไรพวกนี้นะครับโรแมนติกก็คือว่ามันจะมีกลุ่มบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เขาก็จะเอารูปของคนที่อย่างเป็นผมอย่างเงี้ยนะฮะเป็นครูสอนหรือว่าเป็นรูปดารานายแบบนางแบบนะครับแอบมาจีบ แอบมาจีบแอบมาพูดคุย ก็กลุ่มที่โดนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีอายุสัก 30 ปลายๆขึ้นไปทำไมต้องเป็น 30 ปลายๆขึ้นไปครับก็คือเขาจะดูเรื่องของฐานะละไอ้พวกมิจฉาชีพนะฮะเขาจะดูเรื่องของฐานะแล้วว่าถ้าอายุ 30 ขึ้นไป แสดงว่ารายได้เนี่ยดีระดับหนึ่งมีเงินมากพอที่จะลงทุนได้นะฮะประมาณนี้เนาะก็คือถ้ายังอายุน้อยอยู่ก็จะเป็นแบบวัยรุ่นสร้างตัวอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาเป็นรูปนายแบบนางแบบหล่อๆสวยๆแอบมาจีบเราแอบมาทักทายเรานะครับใน Facebook หรือว่าในโซเชียลต่างๆ อาจใช้เวลาจีบสักระยะหนึ่งเลยเนาะพอจีบสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะชวนมาลงทุนนะหลอกให้รักก่อนแล้วก็ลวงมาลงทุนอาจจะมีกรุ๊ปไลน์อะไรประมาณนี้ผมก็โดนแอบอ้างนำรูปภาพแล้วก็ชื่อเนี่ยไปเป็นตัวแทนแอบอ้างในการลงทุนอะไรว่าไปนะครับซึ่งเรื่องอะไรพวกนี้ผมดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคนนำเงินเนี่ยไปลงทุนกับอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเราลงทุนกับอะไรแล้วเขาการันตีผลตอบแทนได้เงินเยอะๆมีคนชวนมาลงทุนอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับซึ่งแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็เขาจะเอาอะไรมาหลอกก็ได้ครับเช่นหุ้นคริปโตเคอเรนซี Forex marketing อะไรก็แล้วแต่นะครับขายของออนไลน์อะไรประมาณนี้สามารถนำมาเป็นได้หมดทุกเรื่องนะครับหลอกคนเขาจะหลอกเขาหาเรื่องมาได้หมดนะครับซึ่งรอบนี้ผมโดนเป็นคริปโตนะครับประมาณนั้นเนาะแบบหลอกไปลงทุนคริปโตซึ่งแอบอ้างผมไปนะครับ หลอกให้รักก่อนแล้วก็หลอกมาลงทุนจะเป็นประมาณว่านี่นะเขาลงทุนตรงนี้นะครับเธอก็มาลงทุนกับเขาสิจะได้มีเงินนะเนี่ยเขาก็ลงด้วยมันจะมีคำว่าเขาก็ลงด้วยเธอก็มาลงกับเขาสิมีคนสอนเนี่ยเขาก็ลงเงินไปเรื่อยๆพอลงเงินปุ๊บในช่วงแรกเราอาจจะถอนได้ซึ่งมันจะเป็นการหลอกให้เราเชื่อถือก่อนนะครับครั้งแรกๆเนี่ยถอนได้เงินยังน้อยๆอยู่ถอนได้นะครับสมมติลงไปเล่นๆสัก10,000สิเฮ้ยแล้วได้ผลตอบแทนมา 12,000 12,000เนี่ยถอนได้แต่ว่าพอครั้งต่อไปเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้กำไรครั้งนี้เราก็ต้องอัดเงินเข้าไปใหม่ก็ลงเงินมากกว่าเดิมนะครับเป็น 50,000 บ้างเป็น100,000บ้าง 300,000 บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับพอเงินเยอะขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะเสนอโปรโมชั่นนะครับถ้าคุณลงเงินครบ1ล้านบาทคุณจะได้เปอร์เซ็นต์ 20%เลย เป็นโบนัสฟรีไปเลย แล้วก็จะมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ภายในวันนี้ 1 2 3 4 คุณก็จะรีบลงเงิน เพราะว่าเอ้ยมันถอนได้จริงนี่นะ ก็ลงไปนะครับ สุดท้ายก็เป็นล้าน พอเป็นล้านปุ๊บ พอเราลงเงินไปปุ๊บ สุดท้ายถอนไม่ได้ ถอนไม่ได้ครับ เขาจะหาเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มาอ้างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบมีปัญหาไม่ครบเงื่อนไข คุณต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนถึงจะถอนได้นะครับ ต้องเสียภาษี 20-30%ก่อนถึงจะถอนได้อะไรมากมายเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหตุผลที่เขาไม่ให้เราถอนเงิน หรือแม้แต่ว่าเฮ้ยคุณต้องเติมเงินให้ครบ 2 ล้านก่อน ถึงจะถอนเงินได้ แบบนี้ก็มีให้เห็นด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการของแชร์ลูกโซ่ ถึงแม้ว่าเขาจะให้โปรโมชั่นว่าถ้าภายใน 3 วันนี้คุณเติมเงินครบ 1 ล้าน แล้วคุณจะได้ผลตอบแทน 100%แต่ว่าคุณบอกเขาว่าคุณไม่มีตังค์เขาก็จะหลอกคุณให้คุณน่ะไปยืมเงินคนอื่นก่อน หรือไปกู้คนอื่นก่อนนะครับ ซึ่งห้ามทำเด็ดขาด นี่คือเป็นวิธีที่พวกมิจฉาชีพใช้กันหลอกลงทุน หลอกให้เชื่อใจก่อน แอบมาจีบ หลอกให้มารักก่อน พอเรารักแล้วเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อใจ พอเชื่อใจเห็นเขาลงทุน เห็นเขาลงทุนเราก็ลงด้วย เห็นว่าเขาไม่มีเงิน เราก็ช่วยเขานะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ผมเจอนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมนะครับ ยังมีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ เรื่องของ Romance Scam ซึ่งทุกท่านอาจจะมองว่า เฮ้ย มันมีคนเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ เอาจริงๆแล้วอันนี้ถือว่าเป็นแบบจิตวิทยามากเลยนะครับ ด้วยความที่มันมีคนมาจีบเรา เราเลยเชื่อใจเขา ผมต้องพูดคำนี้นะฮะว่าความรักทำให้คนตาบอด มันมีจริง ๆ มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับว่า เอ้ย เขามาจีบเรา เรามีความรู้สึกที่ดีกับเขา เราไม่อยากจะเสียเขาไป เราก็เลยไปลงทุนกับเขา ใจจริงเราก็อาจจะไม่เชื่อนะครับว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เผอิญว่าเราเชื่อใจเขา เรารักเขาไปแล้ว เราก็เลยเดินทางร่วมกับเขานะครับ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าคนที่เราไปชอบเขาน่ะดันเป็นมิจฉาชีพ นี่เป็นเรื่องที่ถึงแม้ว่าท่านอาจจะดูแบบตลกนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วมันอันตรายมากนะครับ มันทั้งเสียทั้งเงิน แล้วก็เสียทั้งความรู้สึก นี่คือสิ่งที่ผมพบเจอกับในหลาย ๆ คน แล้วก็มาร้องเรียนมาบอกเรื่องราวแบบนี้กับผมเนาะก็ฝากเป็นอุทาหรณ์กับทุกท่านนะครับ มันไม่มีการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่มันการันตีผลตอบแทนไม่มี ถ้าคุณจะลงทุนอะไร คุณก็ต้องรู้ว่าเงินของเราไปไหน มันทำอะไรมันถึงได้ปันผลนั้นกลับมา มันเพราะอะไร อย่างเช่น คุณถือทองคำการที่คุณได้กำไรก็หมายความว่ามันเกิดส่วนต่างระหว่างราคาทองมันขึ้น ซื้อบิตคอยน์บิตคอยน์ราคามันขึ้น กินส่วนต่างของราคา ราคาหุ้นขึ้น กินส่วนต่างของราคา ได้ปันผลจากหุ้นอะไรประมาณนี้ ถ้ามันได้ผลตอบแทนที่เยอะเกินจริง แสดงว่าไม่ใช่แล้ว พวกการันตีผลตอบแทน ได้ผลตอบแทน 100%นะครับ มีคนชวนมานู่นนี่นั่น ถ้าไม่เติมเงินเท่านี้จะถอนไม่ได้ พวกนี้คือแชร์ลูกโซ่ทั้งหมดนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอมา ก็ตั้งแต่ผมเปิดเพจครูแบงค์สอนเทรดเนี่ย มันก็จะมีคนมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยตลอดนะครับ 1 ปีเนี่ยจะมีสัก 3 เจ้าเด็ดๆ ผ่านไปปีหนึ่ง3เจ้า ปีหนึ่ง3เจ้า แล้วก็ปีนี้นะครับที่ผมเจอเป็น romance scam อันนี้เพิ่งเคยเจอ ก่อนหน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรพวกนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะมี common sense ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ก็ได้ แต่ รอบนี้เป็น romance คือเขามาจีบเราก่อน ให้เราหลงรักก่อน อันตรายมากเลยนะฮะ แล้วเราก็ไปเชื่อเขากล้าลงเงินกับเขา มันไม่ขำนะฮะ คนโดนมันไม่ขำนะครับแล้วก็เสียทั้งความรู้สึกแล้วก็เสียทั้งเงินนะครับ ฝากไว้ แล้วก็ผมก็มาชี้แจงเรื่องของเพจครูแบงค์ด้วยนะครับว่าไม่มีการลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้น ผมเป็นคนสอนวิธีการเทรดว่าเราจะทำเงินจากตลาด Forex ทองคำคริปโตเคอเรนซีได้อย่างไร ปัจจัยพื้นฐานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรามานั่งวิเคราะห์กันเรื่องเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับสินทรัพย์ปลอดภัย สินทรัพย์เสี่ยงนะครับแนวรับแนวต้านแนวโน้ม Technical Analysis Fundamental Analysis Correlation อันนี้คือสิ่งที่ผมสอนนะครับเป็นความรู้ทางด้านของ Technical แล้วก็ปัจจัยพื้นฐาน ไม่มีการชักชวนลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้น หรือแม้แต่ถ้าคุณจะลงทุนคุณก็ต้องรู้ว่าเงินของคุณลงทุนกับอะไร อันนี้คุณต้องทราบนะครับก็หลายๆท่านที่โดนเขาก็ไม่รู้ว่าเงินไปลงทุนกับอะไร รู้แค่ว่าลงเงิน10,000ได้มา 2,000 เนี่ยรู้แค่นี้ลง 20,000 ได้ 3,000 แบบนี้ครับลง 100,000 ได้ 20,000 รู้แค่นี้นะครับว่าลงเงินเท่านี้ได้ผลตอบแทนเท่านี้นะครับเขาจะทำมาเป็นตารางโปรโมชั่นสวยงามเลยนะครับยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งได้ผลตอบแทนเยอะอันนี้คือแชร์ลูกโซ่นะครับแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามทำเด็ดขาดเนาะก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่น่าจะมีคนหลงเชื่อใช่ไหมครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเขาหลอกให้เราเชื่อใจก่อนเขาหลอกให้เราหลงรักก่อนเพราะฉะนั้นถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเองหรือว่าคนใกล้ชิดของท่านเจอเรื่องแบบนี้พยายามเตือนเขาหรือเอาคลิปวิดีโอของผมเนี่ยไปให้เขาดูก็ได้เพราะว่าวิธีการหลักการเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นการเอาเงินไปลงทุนกับอะไรก็ไม่รู้แล้วทำเป็นโชว์ว่าเอ้ยเราก็ลงด้วยนะแต่ตามจริงแล้วอันนั้นอาจจะปลอมก็ได้ส่วนใหญ่ 99% คือปลอมแล้วก็รูปโปรไฟล์รูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสมัยนี้นะครับมันสามารถโหลดที่ไหนก็ได้อย่างของผมก็โดนทั้งชื่อแล้วก็ทั้งรูปนะครับโหลดมาจากที่ Facebook อะไรเงี้ยมันทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีมากเนี่ยพยายามแนะนำเขาเยอะๆนะครับเรื่องนี้เนาะถ้าใครมีคนใกล้ชิดเรื่องนี้โดนหลอกนู่นนี่นั่นนะครับพยายามให้คำปรึกษาเขาหรือเอาคลิปผมไปให้เขาดูก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดแล้วเราไปให้คำแนะนำเขาเนี่ยอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมแบบเนี้ยผมคือคนกลางแล้วมาแนะนำแบบเนี้ยก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับเอาคลิปของผมไปให้เขาดูก็ได้ครับแล้วก็เรื่องนี้ผมดำเนินคดีนะครับผมไม่ปล่อยผ่านนะครับผมดำเนินคดีตลอดนะครับสำหรับใครที่เอารูปของผมไปปลอมแปลงทั้งชื่อทั้งรูปนะครับผมดำเนินคดีมาบ่อยมากนะครับกับเรื่องพวกนี้เนาะแต่ว่าครั้งนี้นะครับมีผู้เสียหายจริงๆแล้วเสียหายหลายล้านมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงเอาประสบการณ์ตรงนี้นะครับมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกท่านแล้วก็คนใกล้ชิดของท่านนะครับพยายามแนะนำเขาเรื่องของการเทรดการลงทุนว่าเงินของเราเนี่ยมันไปไหนมันได้เงินยังไงมันถอนเงินยังไง ถ้าเริ่มถอนไม่ได้แล้วมันต้องเสียภาษีก่อน มันต้องติดค่าธรรมเนียมก่อน มันต้องเติมเงินให้ครบโปรก่อนถึงจะถอนได้ อันนี้แชร์ลูกโซ่นะครับ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาชี้แจงสั้นๆ เรื่องของ Romance Scam รักลวงหลอกระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะ วันนี้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้ผมครูแบงค์ตัวจริงนะครับครูแบงค์ตัวจริงให้ดูที่เพจ Facebook YouTube แล้วก็ดูผู้ติดตามด้วยนะครับผม Line ก็ต้องดูผู้ติดตามด้วยนะครับ Line นี่ก็มีตรงเพื่อนนะครับ Line ต้องเป็น Line Official นะครับไม่มี Line ส่วนตัวนะครับและผมไม่ทักท่านไปก่อนแน่นอนนะฮะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกศิษย์ทักผมมาเพียบนะครับว่าอาจารย์ครับตัวนี้จะขึ้นไปถึงไหนอันนี้จะลงไปถึงไหนอันนี้ buy หรือเปล่าอันนี้ sell หรือเปล่าคือคนทักแบบนี้ผมมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มีเวลาไปทักหาท่านก่อนแน่นอนนะฮะก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้นะผมครูแบงค์นะฮะครูแบงค์ตัวจริงนะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมไว้เป็นอุทาหรณ์ทุกท่านนะครับ